สวัสดีครับ มากินข้าวครับ ที่บ้านระยองครับ ร้านนีนุ่มครับ ก็อร่อยนะครับ <laughs> อยู่ร้านอยู่ตรงไหนบ้าง
แพรกครับปากแพรก
ปากแพรกระยองครับ
หน้าซีเจปากแพรก
หน้าซีเจ ครับมากินกันนะครับ แค่นี้นะครับ